ดาวในดวงใจวันนี้พบกับดาวในดวงใจที่ใครหลายๆคนคิดถึงนักร้องนักแต่งเพลงที่มีความสามารถรอบด้านอีกท่านหนึ่งของเมืองไทย
ปรากฏว่ารักน้องพรมันตีเข้ามาจากทุกจังหวัด
ตีเข้ามา
คุณมนต์เมืองเหนือเนี่ยแหละโทรตามเฮ้ยลงมาเลย
ค่ะ
มาถ่ายมิวสิกวิดีโอครั้งแรกในชีวิตที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอเป็นเรื่องเป็นราวเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่เคยถ่ายแล้วหลังจากมิวสิกวิดีโอออกมาสร้างให้วงการลูกทุ่งกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเขาวิดีโอละ ฉายานักร้องลูกทุ่งแมวเก้าชีวิตสดใส รุ่งโพธิ์ทอง
แล้วหลังจากมิวสิกวิดีโอออกมาออกทีวีออกอะไร เป็นช่วงที่พลิกผันจริงๆและไม่ใช่สร้างให้ผมคนเดียวสร้างให้วงการลูกทุ่งด้วยสื่อต่างๆก็ลงว่า
ค่ะ
สดใสยังมีชีวิตนะหลังจากที่เขาคิดว่าตายไปแล้วกลับมาเกิดเป็นแมวเก้าชีวิตคือยังไงก็ไม่ตายอะไรเงี้ยกลับมาดัง
ติดตามเรื่องราวความประทับใจครั้งนี้ได้ในรายการดาวในดวงใจทางช่องเพลินทีวีทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลข10ที่นี่ที่เดียว